เขารู้สึกผิดบ้างไหมกับสิ่งที่ทำกับคุณ เขาเคยคิดที่จะมาชดเชย หรือเคยคิดที่จะกลับมาหาคุณบ้างหรือเปล่า และตอนนี้เขาคิดยังไง และเมื่อไหร่คุณจะหมดเวรกรรมกับเขาสักที คุณจะเป็นอิสระจากเขา และก็ไม่ต้องรู้สึกกับเขาแบบนี้ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเจ้ากรรมนายเวรของคุณว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ขอดูพลังงานก่อน Six of Wands ชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู อันนี้เป็นไพ่ Victory ไพ่ของชัยชนะ The Star ความคิดถึง Ten of Wands ชาวราศีธาตุไฟ Four of Cups ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน Ace of Cups หนึ่งถ้วย Two of Cups ไพ่คนรัก คู่รัก Ace of Cups 8ถ้วย การตัดใจหันหลังจากไปทั้งที่ยังรักอยู่ มหาดเล็กถือถ้วย Ten of Swords 10 ดาบ Judgment ไพ่ปิดท้ายสำรับคือ Devil อ๋อเขารู้สึกผิดกับคุณบ้างหรือเปล่า โดยความหมายของไพ่แล้ว Devil หมายถึงอารมณ์ ความโกรธ ความหึงหวง ความใช้แต่อารมณ์หรือใช้แต่ความรักโลภโกรธหลงของตัวเอง เห็นแต่สิ่งที่เป็นอารมณ์ของตัวเองเท่านั้น เขายังไม่ได้รู้สึกว่าเขารู้สึกผิดอะไรกับคุณ Devil เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงเขาเองก็มีความโกรธเช่นเดียวกัน เขาเองก็โทษคุณเช่นเดียวกันกับสิ่งที่เกิดขึ้น ห้าดาบ คุณกับเขาต่างคนต่างมีอีโก้ มีความไม่เข้าใจกันมากๆ จนกลายเป็นความโกรธจากปัญหาเล็กกลายเป็นปัญหาใหญ่ เขาถึงไม่ได้รู้สึกว่าเขารู้สึกผิดอะไรมากนัก Six of Wands เป็นไพ่ของชัยชนะ ตอนนี้เขาไม่ได้รู้สึกเลยว่าเขารู้สึกผิด เพียงแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาทำมันถูกต้องแล้ว นี่คือสิ่งที่ควรจะต้องเป็น เพราะมันเป็นแบบนี้ ทุกอย่างเป็นอย่างนี้เขาถึงได้เลือกทำแบบนั้น มีไพ่สองถ้วยเกิดขึ้นด้วย ตอนนี้เขากำลังมีความรู้สึกว่า เขาดีแล้ว ที่เขาได้เลือกคนรักใหม่หรือเลือกที่จะจบความสัมพันธ์กับคุณไป เลือกที่ตัดใจแล้วก็หันหลังมาจากคุณ และปล่อยคุณไว้ตรงนั้น คุณกำลังรู้สึกว่าคุณถูกทำลายความไว้ใจ คุณเจ็บปวดมากสำหรับบางคนคุณเจ็บปวดมากๆเลย เพราะว่าสิบดาบเป็นการถูกทำลายความไว้ใจ เขาทำลายคุณซ้ำๆทำแล้วทำแล้วทำอีก แล้วก็คุณอดทนในความรักความสัมพันธ์นี้ มาพอสมควรเลย บางคนหนักมากๆ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเขาเองก็อดทนกับคุณเช่นเดียวกัน ต้องมาดูกันว่าระหว่างคุณกับเขามีเรื่องราวอะไรที่มันลงตัวกันไม่ได้ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะยอมกันได้จริงๆ จากไพ่แล้วสี่ถ้วยนะคะไพ่สี่ถ้วยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า การที่คุณเฝ้ามองหาถ้วยที่มันไม่มี คุณไม่สนใจสามถ้วยที่อยู่ตรงนี้ คุณมองหาถ้วยที่อยู่ข้างบน คือมีความเป็นไปได้ว่าในคู่รักของคุณ คุณกำลังมองหาในสิ่งที่มันไม่มี ณ วันนี้คุณอาจจะกำลังมองหาในสิ่งที่มันไม่มีแล้ว หรือก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคย ทวงถามเขาถึงการเปลี่ยนไป หรือทวงถามเขาถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันได้เปลี่ยนไปแล้ว หรือแม้กระทั่งการถามหาความรักที่มันจบไปแล้ว หรือกระทั่งตอนนี้ ที่คุณยังคาดหวังว่าคุณรอให้เขากลับมา เขาไม่กลับมาแล้ว หรือการกลับมาของเขาการติดต่อของเขานั้นก็เป็นเพียงแค่ อะไรที่ไม่ต้องการที่คิดจะกลับมาจริงๆ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะยัง รู้สึก ถึงคุณบ้างในบางครั้งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าจากเรื่องราวที่คุณเคยผูกพันต่อกันมา คุณกับเขาเป็นคู่กรรมต่อกัน เป็นคู่รักที่เป็นคู่กรรมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นะ Judgment เป็นไพ่ของเจ้ากรรมนายเวร10ดาบเป็นไพ่ของการเคยถูกทำร้าย2ถ้วยเป็นไพ่ของคนรักและ Devil เป็นไพ่ของการโกรธแค้นการไม่ได้เอามาอโหสิกรรมให้ต่อกัน คุณกับเขาพบเจอกันโดยชะตากรรมโดยโชคชะตา และเพียงแต่ว่าครั้งนี้เขาเป็นเจ้าหนี้ของคุณ เมื่อเขาเป็นเจ้าหนี้เขาจึงมาทวงคืนอย่างสะสม สำหรับใครที่ กำลังรู้สึกแย่แล้วก็รู้สึกว่ารอให้เขามารู้สึกผิดกับคุณ ขอให้คุณเลิกคิดเรื่องนี้ไปเลย กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ กรรมจะทำหน้าที่ของมัน กฎแห่งกรรมจะทำหน้าที่ของมันอย่างพอดี เพราะฉะนั้นคุณควรจะเลิกเศร้าแล้วก็เลิกคิดถึงถ้วยที่มันยังไม่มาได้แล้ว เลิกที่จะหนักกับมันได้แล้ว เพราะโดยไพ่แล้วคุณมีไพ่6ไม้เท้า The Star และ1ถ้วย หากคุณต้องการพบคนที่ใช่ เพียงแค่คุณหันหลังและเดินจากมา จากสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ มีคนที่ใช่รอคุณอยู่ คุณมีคู่ที่เป็นคู่ของคุณรอคุณอยู่ คุณมีอะไรใหม่ๆ แล้วก็ดีกว่า รอคุณอยู่ข้างหน้า คุณควรจะออกมาจากตรงนี้ได้แล้ว เวรกรรมทำหน้าที่ของมันแล้ว การให้ผลของกรรมได้เกิดแล้ว เพราะฉะนั้นเปล่าประโยชน์ที่คุณจะยืนที่จะ เอาคืนกับเจ้าหนี้ของคุณในตอนนี้ เพราะมันไม่ใช่เวลาของคุณ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ